สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรนะครับหลังจากที่เดินทางกลับไปบ้านอยู่ขอนแก่นนะครับก่อนที่เดินทางกลับน้องพลอยน้องเพชรก็มีอาการบ่สบายมาตั้งแต่กรุงเทพแล้วที่กลับมาจากกทมนะครับมาบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยและเมื่อวานก็เดินทางกลับมาบ้านอยู่ขอนแก่น ล่าสุดก็คือบ่สบายนะครับน้องได้เข้าโรงพยาบาล ก็ให้ไปรักษาตัวนะครับอยู่โรงพยาบาลซอแอนแม่แอนก็เลยโพสต์บอกว่า เด็กๆต้องเข้มแข็งนะลูกสู้ไปด้วยกันพ่อบอย ก็ทำงานหนักแม่แอนก็ทำงานไกล อยู่ในมือหมอแล้วหายไวๆนะครับนี่คือความห่วงใยนะครับบอสบอยก็ ถือว่างานนะครับ จนจอเขามาไกลสิเปิดฤดูกาลดังนั้นก็ต้องออกไปใส่กันลำบาก นะครับซอแอนก็ต้องเดินทางไปทำงานก็เหลือแค่คุณยายนะครับคุณยายแตนที่คอยดูแลก็ถือว่าคุณยายนี่ดูแลได้ดีดอกพี่น้องบ่น่าเป็นห่วงในการดูแลแต่ว่าเช้านี้นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งการอัปเดตจากคุณยายนะครับคุณยายก็เลย ถ่ายคลิปนะครับแล้วก็อัปเดตให้แฟนคลับได้เบิ่งได้ชมกันเอาลองไปเบิ่งนะครับว่าอาการล่าสุดเป็นแบบใด
กินข้าว ตายเลย จม
ไข่งวดนี้ก็บอกเป็นแท้
เนาะ เออจมอ้ายมันจมไหม เออ โอ้ยให้กินเองเลยนะคะเออคนนะ
โอ้ซอยเนี่ย
ให้กินเองเลยนะคะมาดูอาการโอ้โอ้เฉียบเป็นด้วย ว้า แหลมลิ้นฮึบฮึบฮึบดูน้องพลอยทำอุ้ย จม จม ดูอาหารคนป่วยค่ะ เอาให้น้ำหนักสัก3 โลนะคะค่อยออก เอา ไม่เอาออกไปอีกตลก เอาออกไปอีกอึ๊บ นั่น แย่ น้องเพชรกินแตงอ้าว กินเลยลูก กินเลยมีต้มจืดนะคะ อาหารวันนี้ต้มจืดผัดผัก ข้าวเจียว จมจม กินมะเขือเทศค่ะ อาหารที่เขาชอบก็คือมะเขือเทศนะคะ แซ่บป่ะลูก
อีหล่ากินเลยลูกกินเลยอีหล่ากินเลย
กินเลย อึดอึดอึดโอ้ยน้องเพชร ว้ายกินหมดเลยอุ้ยอร่อย
สู้
อร่อยเอ้ยหล่นเลยยาย เดี๋ยวทิ้งนะให้เขากินให้หมด ฮึบให้เขากินให้หมดก่อนนะ
เจ็บปาก
เอาอีกชิ้นหนึ่ง อึบกินแต่น้ำมัน จ้ะ
คนหมดแก่
ใช่ไหมเจ๊
แล้วมาแก่ฮัลโหลซอยแน่
<laughs> จับโทรศัพท์ขึ้นแล้วว่าใส่หูแล้วว่าเออซอยเนี่ย <laughs> บอกเป็นไร
ถ้าข่อยสิซอยได้แล้วคนมันเป็นหมอ
นี่ล่ะหายไป น้องเพชร หายไปลูก หาย หายยัง อุ้ยหายอุ้ยคุณหมอเห็นหายเบิ่งดูมึงแก้วเบิ่งดูหุ่นหุ่นหุ่น เฮ้ย น้ำมูกหมดเลยอ่ะเนาะยายเนาะ
แม่น
ถ้าไม่มามันก็จะไม่หมด้
เอ ยบ่หมดเลย
ก็ต้องล้างจมูกให้เนาะ ทั้งล้างจมูกทั้ง เห็นไหม น้องเพชรไม่มีไข้นะคะแต่น้องพลอยมีไข้ต่ำๆก็เลยเอาไปอาบน้ำกินยาเรียบร้อย
น้องเพชรไม่มีไข้แล้วค่ะมันได้เสียเป็นไงมั้ย
แม่น้องเพชรเสียงไงเดี๋ยวขอเสียงหน่อยลูก โอ้ย โอ้โหอ้ว <laughs> น้องเพชรหายยังลูก <laughs> จับ พี่พลอยหายไหม หายโอ้ยเสียงใสเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณคุณหมอนะคะดูเขาทำเองนะคะให้เขาเลือกกินเองนะคะโนโนโนเดี๋ยวยายเอาให้เดี๋ยวยายเอาให้โอเคโอเคนั่งก่อนนั่งก่อนจ้าจ้าจ้า
ถือว่าอาการดีขึ้นสำหรับมื้อนี้สำหรับน้องพลอยน้องเพชรที่คุณยายบอกน้องเพชรก็บ่มีอาการไข้แล้วบ่มีไข้แต่ว่าน้องพลอยนี่ยังมีอาการไข้อยู่โอ้ยหายเร็วๆหายเร็วๆให้ทันวันที่27เด้อ แฟนคลับแม่ๆนะครับป้าๆทุกคนก็สิไปรอชมไปรอเบิ่งให้กำลังใจน้องพลอยน้องเพชรในมือเปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยในวันที่27สิฮอดสิถึงนะครับพี่น้องเด้อไปกันหลายๆไปจวดไปม่วนและที่สำคัญไปให้กำลังใจน้องพลอยน้องเพชรนำ